สวัสดีนะคะ วันนี้เรามากินปลานิลอบเกลือนะคะ นี่ค่ะพอกเกลือค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ พร้อมผักนะคะ เราจะกินกับข้าวนะคะ วันนี้อยากกินมากนะคะ มีผัก ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็โหระพานะคะ แล้วมีข้าวเปล่าหนึ่งถ้วยเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่นะคะ จนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะน้ำจิ้มตั้งตรงนี้นะคะ กินได้ถนัดนะคะ กินกันได้เลยจ้ะ เราจะ ลอกนะคะที่ที่พอกเกลือนะคะปลานิล ปลานิลพอกเกลือย่างนะคะ เราไม่ได้กินตรงเปลือกนะคะมันคะ เกลืออ่ะไม่ใช่เกลือ นี่มันจะ ร่างมันจะใหญ่ เพราะคือปลาตัวใหญ่ อืม กินกับผักแล้วจะอร่อยค่ะ นี่ค่ะ เราเนื้อปลานะคะใส่ไปในผักนี่แหละค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆใส่ไปนะคะ แล้วใส่ ใส่ปากเราเองอะ อบเกลือ กินผักเยอะๆจะหมดแล้วผัก ไม่กลัวค่ะใบโหระพาข้างบนบ้านยังมีเยอะ นี่พ่อค้าก็ให้มา เราก็กินตามนั่นแหละ กินผักดิบ ขนมจีนเอาไว้อย่างนี้ มากินกันได้เลยนะคะ อร่อย อร่อยมากมาเลย นี่อร่อย กินผัก นี่นะคะจริง อืม ตัวมันใหญ่นะคะ วันนี้บำรุงด้วยปลา ปลาอร่อย อบเกลือร้อนๆ ก็โอเคนะคะ ก็ขอลง ลงก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะยาวมากอันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขค่ะเดินทางไปไหนขอให้พบแต่สิ่งที่ดีบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะไว้เจอกันนะคะคลิปต่อไปว่า เราจะทานอะไรที่อร่อยอร่อยนะคะ อร่อยที่สุดเนี่ยน้ำจิ้มที่เขาให้มานะคะเขาตำได้สองถุงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันว่าเราจะทานอะไรนะคะ